ทะเลจีนใต้พบว่ากองทัพเรือของสหรัฐได้มีการส่งเครื่องบิน2ลำไปบินในระยะใกล้กับพรมแดนของจีนลำแรกครับเป็นเครื่องบินตรวจการทางทะเล P-8A หรือเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำซึ่งเป็นเครื่องบินที่สามารถติดอาวุธและสามารถจมเรือดำน้ำได้ทั้งลำบินเข้าไปในรัศมีเพียงแค่ 76.5 กิโลเมตรเทียบจากชายฝั่งของเมืองเซี่ยงไฮ้ของจีนซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดที่เครื่องบินของสหรัฐเคยบินประชิดแผ่นดินใหญ่ของจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นครับยังมีเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำร่องที่ชื่อว่า USS Rafael Peralta วิ่งตามมาในเส้นทางในระนาบเดียวกันนะครับซึ่งมีการสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างทางทะเลกับทางอากาศด้วยหรือไม่ครับ
ส่วนอีกลำหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเครื่องบินลาดตระเวน EP-3E ค่ะ ก็เข้าไปสู่ที่บริเวณช่องแคบไต้หวัน บินเข้าไปใกล้กับชายฝั่งของมณฑลเจ้อเจียง และมณฑลฝูเจี้ยนด้วยค่ะ ก็บินเข้ามาในรัศมีประมาณสัก 106 กิโลเมตร จากชายฝั่งทางใต้ของมณฑลฝูเจี้ยน ทางสถาบันวิจัยเขาได้ สถาบันวิจัยริเริ่มตรวจสอบสถานการณ์ยุทธศาสตร์ทะเลจีนใต้นะคะ ได้มีการเผยแพร่เทปบันทึกเสียงเทปหนึ่งค่ะ ซึ่งลักษณะของเสียงเนี่ยมันคล้ายๆกับกองทัพเรือจีนที่ส่งเสียงเตือนไปถึงเครื่องบินของกองทัพสหรัฐบอกว่าให้เปลี่ยนเส้นทางซะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเข้าไปสกัดกั้น โดยทางสถาบันวิจัยแห่งนี้นะคะ เขาให้ข้อมูลบอกว่าเทปบันทึกเสียงนี้เนี่ยถูกพวกนักวิทยุมือสมัครเล่น ดักฟังได้ค่ะ ในช่วงเช้าของวันเกิดเหตุนี่แหละ ทีนี้มีรายงานนะคะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนทั้งรัสเซียค่ะ ตรวจพบเครื่องบินสอดแนมของสหรัฐเนี่ยบินเข้ามาจนต้องใช้เครื่องบินรบเนี่ยตามไปประกบแล้วก็ขับไล่ให้ห่างจากน่านฟ้านะคะ รัสเซียเองก็เคยใช้ฝูงบินขับไล่ซุกฮอยรุ่นซู 27 ขับไล่เครื่องบินสอดแนมของสหรัฐที่เข้ามาในน่านฟ้าอยู่บ่อยครั้งด้วยเหมือนกันค่ะ
ขณะที่ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับตามรายงานบอกว่าสหรัฐก็เคยส่งเครื่องบินสอดแนมเข้าไปในพื้นที่ใกล้กับจีนมากขึ้นโดยทางสถาบันวิจัยที่มีการตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้เคยตรวจสอบพบว่าสหรัฐเคยส่งเครื่องบินมาบินแถวแถวทะเลจีนใต้ประมาณ 3-5 เที่ยวต่อวันแล้วก็ล่าสุดช่วง 3 สัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมก็คือเดือนนี้ทางสหรัฐเคยส่งเครื่องบินมาสอดแนมไม่ต่ำกว่า 50 เที่ยวซึ่งช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาอ่อนไหวเหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่กองทัพของทั้งสองประเทศกำลังซ้อมรบในพื้นที่แถวๆนั้นอยู่อีกด้วย การบินเข้ามาใกล้กับเมืองเซี่ยงไฮ้ของจีนนะครับมีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลปักกิ่งออกคำสั่งปิดสถานกงสุลของสหรัฐที่เมืองเฉินตูตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการตอบโต้กลับกรณีที่ทางการสหรัฐสั่งปิดสถานกงสุลของจีนที่เมืองฮิวสตันในรัฐเท็กซัสของสหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนเท่ากับว่าเป็นการตอบโต้กันไปมาแล้วและก็การสั่งปิดสถานทูตรอบล่าสุดนี้ก็ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองมหาอำนาจของโลกทั้งด้านการค้าเทคโนโลยีไปจนถึงด้านการทูตและก็ประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ลงรอยและหาข้อยุติลงได้ง่ายๆ